สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันในแมปบ้านทอมสันนะครับทุกคนยูฮูก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ไปกันเลย กระโดดดังไปเลยทุกคนไปหาเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยเพื่อน มาปั่นไฟกันดีกว่าโอ้โหแต่ฆาตกรมาแล้วตัวอะไรเลยเนี่ย The Blight โอ้โหหมายกอดไอตัว The Blight ตัวนี้มันพุ่งมาแล้วทุกคนอยู่ดีๆก็พุ่งมาเอาชึบโอ้โหหลบได้ครับมาตรงนี้ก่อนเลยไอ้น้องมาถึงก็เจอพี่เลยเหรอมาเลยมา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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหลอกหลอกไฟไหมหลอกไฟไหมอันนั้นอันนั้นอันนั้นอาจารย์อาจารย์อาจารย์เราแข็งเราแข็งเราแข็งน้องเราแข็งปึ๊บวิ่งอ้อมตรงนี้มาเลยน้องโอ้โหแต่เราต้องโดนตีหนึ่งแผลแน่ๆเลยมาเลยมาเลยนี่ไงตรงนี้นะปึ้งโอ้โหนี่ไงตีเร็วเกินไปน้องสาวยูฮูอันแน่ไม่โดนครับไม่โดนหลอกไฟมีการหลอกไฟซะด้วยมาเลยมาเลยมาเล่นกับพี่ตรงนี้น้องอะไรพุ่งพุ่งหนีพุ่งหนีเหรออ๋อนะนะไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับยูฮู ยังไม่เท่าไหร่เลยยังไม่เท่าไหร่นะตัวนี้นะน้องสาวไม่เท่าไหร่เลยเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องมาเลยน้องมาตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อครับมาครับมาครับอันนะอันนะวิ่งวนไปวนไปงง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 แบบนี้งงเลยทำยังไงดีไอตัวนี้มันวิ่งเก่งจริงๆเลยโอ้ปุ๊บปุ๊บสับไม้ไปก่อนเลยแล้วก็ตาบอดปิ้วเรียบร้อยตาบอดไปเลยหนึ่งทีมามามาน้องมาน้องมาน้องปึ๊บปึ๊บตรงนี้ต่อเนื่องมาตรงนี้ต่อเนื่องโอ้โหมีการกลัวไม้ซะด้วยมาต่อเลยน้องมาต่อเลยอะไรอะไรครับเปลี่ยนเป้าหมายโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายและอะไรวะเนี่ยกำลังสนุกเลยเราไปตามส่องไฟให้ฆาตกรดีกว่าทุกคนส่องไฟช่วยเพื่อนกันดีกว่าน่าจะวิ่งไปทางไหนล่ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนไปเลยไปเลยตรงนี้มีเครื่องหนึ่งเครื่องและเสียงฆาตกรมาใกล้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ไงตรงนี้แน่ๆเลยทุกคนนั่นไงไปเจอเพื่อนแล้วโอ้โหมาเลยเราไม่ปั่นไฟด้วยเกมนี้เราจะตามช่วยเพื่อนให้ถึงที่สุดเลยทุกคนเพื่อนกระโดดออกมาหน้าต่างแล้วหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนคืออะไร โอ้โอ้โอ้ยังงงกันอยู่ยังหลอกล่อกันอยู่ยังหลอกล่อกันอยู่นี่ไงนี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่าบอกนะว่าเพื่อนจะพับไม้เพื่อนอย่าเพิ่งพับไม้ครับอย่าเพิ่งครับโอ้โหเพื่อนวนเพื่อนวนวนโหดด้วยวนโหดด้วยวนต่อไปเพื่อนวนต่อไปเดี๋ยวช่วยส่องไฟให้ครับเราสาย support อยู่แล้วเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นี่ไล่กันไล่กันไล่กันอันแน่งงฆาตกรงงยังมือใหม่อยู่แน่ๆเลยยังงงอยู่ยังงงอยู่ยังไงยังไงเอาไงต่อเอาไงต่อโอ้โหไม่ไล่แล้วเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าคงจะคิดอย่างนี้ในใจนะทุกคนมาเลยน้องมาเล่นกับพี่ มาเล่นกับพี่ต่อเนื่องมามามาวู้ฮู้ฮู้ วู้ตีโดนแล้วหนึ่งแผลมาเลยน้องให้กำลังใจโดยการตีหนึ่งแผลมาเลยยูฮู หลอกล่อหลอกล่อเราหลอกล่อได้น้องมาทางนี้ต่อเลยยูฮูอ่าข้ามตามมาแบบนี้ก็มาเลยสามรอบนะน้องสามรอบนะน้องมาเลยนะน้องมาเลยนะน้องอัพชืบดีเรียบร้อยตะไคร่ขึ้นแล้วมีการหลอกไฟซะด้วยหลอกไฟแบบนี้ก็โดน stun ไปหนึ่ง step แล้วก็ตาบอดเราใช้ไม้บ้านเล็กเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคงไม่เร็วหรอกโอ้โหคงไม่เร็วหรอกทุกคนมาเลยยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยเอ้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 ยโอ้โห ใจหายวูบใจหายวูบใจเย็นใจเย็นใจเย็นทางตรงทางตรงเราต้องหลบเราต้องหลบทางตรงเราต้องหลบฝั่งนี้ทางนี้ถึงไม้หรือเปล่าถึงไม้หรือเปล่าโอ้โหไม่ถึงไม้ครับทุกคนแย่เลยมีห้ามพับไม้ซะด้วยตัวนี้โอ้โหไปตะขอกันเลยฟิว และเราก็มาตะขอแล้วทุกคนเครื่องเสร็จเป็นว่าเล่นเลยทุกคนดีแล้วแบบนี้ช่วยกันจุกช่วยกันปั่นนะเพื่อนเราไม่ปั่นไฟเราสายจุกนะครับทุกคนเราต้องมาเพื่อจุกเท่านั้น รอเพื่อนมากันเลยฟิวเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้วโอ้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 มาเลยมาเลยนี่ไงช่วยแล้วฮิวเลยนะเพื่อนฮิวกันเลยฟิวเรียบร้อยฮิวเสร็จแล้วเราไปหาเพื่อนคนนั้นกันดีกว่าคนที่โดนฆาตกรไล่คนล่าสุดคือคนนี้มาแล้วฆาตกรมาแล้วตามรอยเท้ามาแล้วตามรอยเท้ามาแล้วอยู่ดีก็วิ่งไววิ่งจูดวิ่งจูดเอ้ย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 โอ้โหตีโดนได้ยังไงกันล่ะเนี่ยหมายก็เรามีแทงหลังมีลุกเองอยู่น้องมาเลยยูฮู มาเลยตาบอดไหมตาบอดไหมปุ๊บ Dead Hard โอ้โหแต่ไม่ทันอุ้มเลยน้องพี่มีแทงหลังต้องโดนแล้วล่ะแบบนี้นะ ปิ้วเรียบร้อยโดนจนได้มาตรงนี้กับพี่น้อง มาเลยยูฮูมาเลยมาเลยน้องสาวยูฮู มาเลยหนึ่งทีอะจืบมาแล้วก็เราวิ่งวนตรงนี้ต่อนะเพื่อนมาเลยมาเลย ยังไงยังไงหลอกไฟเราหรือเปล่าหลอกไฟเราหรือเปล่าอันแน่อยู่ดีก็พุ่งอยู่ดีก็พุ่งโอ้โหอะไรน้องอะไรน้องกระโดดเข้านี่ดีกว่า ฟึบ Dead Hard เพื่อชีวิตครับผมมาน้องมาน้องยังไม่เท่าไหร่เราตายยากไปหนึ่งทีมาตรงนี้ได้ต่อตรงนี้ได้ต่อมาเลยมาเลยอันแน่อันแน่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้แล้วก็ปึ๊บโอ้โหเครื่องเสร็จแล้วปั่นไฟครบห้าเครื่องแล้วเพื่อนมาเลยตรงนี้ต่อนะน้องตรงนี้ต่อนะน้องอย่านะน้องอย่านะน้องมาเลยน้องมาเลยน้องเอ้ยชึบชึบชึบพุ่งเข้าพุ่งเข้าโอ้โหทางนี้ไหวอยู่ไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่อันแน่อันแน่อันแน่โอ้โหโดนจนได้ทุกคน ห้ามพับไม้ซะด้วยแบบนี้มาเลยไปตะขอกันเลยนะทุกคนฟิว หรือว่าเราจะดูเพื่อนกันต่อเลยทุกคนเพื่อนน่าจะไปเปิดประตูรอมาช่วยเราแน่ๆเลยเฟสสุดท้ายมีเราคนเดียวที่โดนอยู่คนเดียวนะเนี่ยโอ้ my god มาเลยมาเลยปึ้งปึ้งเรียบร้อยเพื่อนน่าจะมาช่วยนะเนี่ยแบบนี้นะมากันได้แล้วนะเพื่อนมากันเลยมาได้แล้วมาได้แล้ว มาเลยมาเลยมาเลยส่งมาไหมหนึ่งคนมีแกะโทเทมไฟหนึ่งอันไปแล้วไม่มีไม่มี no one นะเนี่ยฆาตกรตัวนี้น่ะ ปึ๊บกดเลย skill check แล้วเพื่อนกำลังนั่งย่ออยู่ตรงนั้นจะมาช่วยหรือไม่ จะมาช่วยหรือเปล่าถ้ามาก็รีบตรงมาเลยนะเพื่อน ปึ้งเรียบร้อยเปิดประตูได้กันยังเปิดประตูกันยังจะเปิดประตูกันได้ยังปึ๊บเรียบร้อย skill check อีกหนึ่งครั้งมาแล้วมาแล้วตรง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 มาเพื่อช่วยปึ้ง เรียบร้อยเพื่อนนายทำได้เราเชื่อว่านายทำได้บล็อกกันเลยบล็อกกันเลยยูฮูตรงไปเลยใช่ไหมประตูนี้เอ้ยชึบเอ้ยชึบเราหลบเราหลบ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 ปึ๊บโอ้โหเพื่อนล่วงแล้วหนึ่งคนล่วงแล้วหนึ่งคนแล้วไงต่อทุกคนเรามีไฟฉายเราช่วยได้เพื่อนมีไฟฉายปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเลยมาเลยฟูเดนหาช่วยชีวิตครับทุกคนแล้วยังไงแล้วยังไงจะกลับมาไล่เราต่อไหมไล่เราต่อนะด้วยโอ้ my god เอ้ยชึบขับไม้ไปก่อนหนึ่ง step แล้วก็ส่องไฟตาบอดตาบอดตาบอดงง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 เราต้องออกแล้วล่ะเราต้องออกแล้วล่ะโอ้โหแต่เราอยากไปช่วยเพื่อนคนนี้จริงๆเลยคนนี้เสียสละมาเพื่อช่วยเรานะเนี่ยทุกคนต้องตามไปช่วยนะเนี่ยเกมไม่จบแค่นี้นะครับทุกคนมีคนออกหรือยังยังไม่มีคนออกเลยมาเลยมาเลยมาเลยปึ๊บเรียบร้อยเราฟื้นฟูตัวเองเสร็จแล้วมาเลยไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แขวนไหนเสาไหนเสาไหนน้อง เสาไหนเสาไหนไม่มีเพื่อนคอยฮิวให้เลยนะเนี่ยทุกคนไม่มีเพื่อนอยู่ซ้ายขวาเลยปึ๊บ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 ไหนไหนไหนยังยังไม่ออกครับผมยังไม่ออกครับผมรอช่วยเพื่อนอยู่ครับทุกคน เพื่อนอีกสองคนไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ อีกสองคนแอบอยู่ตรงนี้ครับเราต้องเนียนตรงนี้ก่อนเลยครับทุกคนต้องเนียนครับ ต้องเนียนครับอย่างนี้ครับเนียนอย่างนี้ถูกต้องครับ โอเคเพื่อนฮิวสวยงามมากเพื่อนต้องฮิวแบบนี้แหละฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยฟิว มาแล้วมาแล้วมาแล้วฆาตกรเหมือนจะใกล้เข้ามาเหมือนจะใกล้เข้ามาแล้วยังไงแล้วยังไงเราฮิวเสร็จพอดีเพื่อนฮิวก่อนมาฮิวกันเลยนะฟิว ช่วยกันฮิวแล้วช่วยกันฮิวแล้วไปเลยเพื่อนได้เวลาที่เราจะต้องไปช่วยเพื่อนคนนี้แล้วมาเลยตรงมาก่อนเลยครับเราคนแรกมาเลยน้องพี่เองพี่เองเดี๋ยวพี่ช่วยเองน้องพี่มาเพื่อช่วยอยู่แล้วมาเลยยูฮู ตีเราก่อนหนึ่งแผลได้เลยฟืบแล้วเราก็ไปเลยเพื่อนบล็อกหน่อยโอ้โหแต่เรามีลูกเองเพื่อนเรามีลูกเองอย่านะบอกแล้วไงว่าตาบอดฟิวโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายฟิว